นี่คือ footage ของผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกบนเกาะจูราสสิกพาร์ค ปรากฏว่าพวกเขาจ้างทัวร์ผิดกฎหมายให้บินเข้าไปบนเกาะจูราสสิกพาร์ค แต่ก็เกิดอุบัติเหตุใบพัดเกิดระเบิดและไฟลุกเครื่องพุ่งลงจอดบนเกาะทันที ภาพตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งฟื้นจากการสลบ เธอออกมาจากเครื่องบินและเห็นชายคนหนึ่งโดนเทโรซอร์อุ้มขึ้นไป ยังไม่ทันได้ทำอะไรพวกมันก็บินลงมาเพิ่มเธอตกใจ จึงรีบวิ่งหนีและภาพก็ตัดไป อีก footage เป็นของชายคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นมาบนระเบียง เขากำลังจะเดินข้ามฟากแต่แล้วก็มีแรปเตอร์ตัวหนึ่งโผล่ออกมา เขารีบวิ่งหนีมาอีกฝั่งแต่มันก็ตามมาจนได้จู่ๆเทโรซอร์อีกตัวก็เข้ามาทำร้าย จนทำให้เขาตกจากผา ภาพตัดมาที่ชายอีกคนกำลังวิ่งหนีทีเล็กเข้าไปในศูนย์วิจัยร้าง ถึงแม้จะมีรั้วกั้นแต่มันก็ตามมาได้ ไม่รู้ว่าโชคดีไหม มีสไปโนซอรัสอีกตัวอยู่ตรงนั้นพอดี ทั้งสองเข้าต่อสู้กันแต่ดูทีเล็กจะเสียเปรียบมันเลยหนีไป ทำให้อีกตัวหันมาหาเขาแทนเขาออกวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเข้าไปข้างในทันที และภาพก็ตัดมาตอนที่เขาเข้ามาได้แล้ว ข้างในดูเงียบและเก่ามาก แต่จู่ๆโปรเจคเตอร์ก็ฉายวิดีโอแนะนำปาร์คเขาเริ่ม panic และได้ยินเสียงไดโนเสาร์อีกตัวจากในความมืด เขาหันไปดูแต่ก็ไม่เจออะไร และมันก็โผล่มาหาจากด้านหลัง เขาร้องตะโกนด้วยความกลัวก่อนที่มันจะพุ่งเข้าหาเขา footage จบลงแค่ตรงนี้เหลือเพียงความเงียบและคราบเลือด